ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะนิยายวายจากนามปากกาหมูเฉื่อยเรื่องกอดนายด้วยใจรักตอนที่สิบสี่ใครเขิน เช้าวันต่อมาทัชชาตื่นขึ้นก่อนเพราะมีเรียนคาบเช้าเขาค่อยๆขยับตัวออกจากที่นอนเพราะกลัวคนที่รอเขามาครึ่งคืนจะตื่น เตวิทตื่นมาอีกทีก็สายโด่งพบว่าข้างกายว่างเปล่าเสียแล้วลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวแต่ชีวิตประจำวันเขาเปลี่ยนไปจากเดิมเพราะเดิมทีเวลาตื่นขึ้นมาแม่จะทำอาหารเตรียมไว้ให้ เตวิทรู้สึกว่าที่บอกว่าตัวเองโตแล้วนั้นที่แท้เขาก็ยังเป็นเด็กที่แม่ยังต้องคอยหาข้าวปลาอาหารจนถึงเรื่องการซักผ้าซักผ่อนให้ผิดกับทัชชาที่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เตวิทที่มีเรียนคาบบ่ายปกติแล้วถ้าไม่ถึงเวลาเขาจะไม่รีบออกจากบ้านแต่ในวันนี้พอตื่นขึ้นมาไม่เจอคนที่นอนอยู่ข้างๆเขาก็รีบจัดการตัวเองแล้วตรงไปมหาวิทยาลัยเมื่อมองดูเวลาแล้วการเรียนคาบเช้าของทัชชาน่าจะสิ้นสุดลงแล้ว เตวิทรู้ตารางเรียนของทัชชาเลยรู้ว่าหลังจากคาบเช้าที่จบลงทัชชาจะมีเรียนอีกทีก็ตอนบ่ายโมงจึงไปตามหาแต่ก็เจอเพียงกลุ่มเพื่อนของทัชชาที่รวมตัวกันที่ห้องสมุดประจำคณะ ปอทัชไปไหนมันบอกว่าง่วงเลยไปหาที่นอนปอตอบพร้อมกับยกมือไหว้เพื่อนเพื่อนในกลุ่มก็ยกมือไหว้เช่นกัน ผมว่าพี่อย่าไปรบกวนมันดีกว่านะครับคืนนี้มันต้องไปเล่นดนตรีอีกข้าวเอ่ยอย่างกันท่า เตวิทมองข้าวอย่างไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่รัศมีความเย็นเริ่มปกคลุมรอบๆปอจึงหาวิธีหยุดสงครามที่กำลังจะเกิดและก็นึกขึ้นได้เมื่อมองเห็นถุงเสบียงที่เตวิทหิ้วมา ดาดฟ้าคณะครับที่เมื่อเช้ามาเฉียดเกือบสายน่าจะยังไม่ได้กินอะไร เตวิทจึงเลิกสนใจข้าวเพราะเขากลัวว่าคนนอนดึกตื่นมาเรียนแต่เช้าจะหิวจึงรีบขึ้นไปดาดฟ้าคณะเปิดประตูมองหาทัชชาแต่ก็ไม่เจอจึงเดินอ้อมโต๊ะเก้าอี้ที่วางระเกะระกะอยู่ไปอีกทางจึงเห็นว่าทัชชากำลังหลับอยู่บนเก้าอี้ที่เอามาวางต่อกันใช้เงาของแท้งเก็บน้ำเป็นที่บังแดด เตวิทยืนอยู่ปลายศีรษะโน้มตัวลงเล็กน้อยมองหน้าคนนอนให้ถนัดตาหนีมาอยู่นี่เองแดดส่องแล้ววะนะเตวิทที่ยืนเอาตัวบังแสงให้เอ่ยขึ้นเบาๆจะปลุกก็กลัวคนนอนน้อยหลับไม่เต็มตื่น สายลมเอื่อยพัดพอให้อากาศอบอ้าวของฤดูฝนให้รู้สึกเย็นขึ้นมาบ้างเตวิทใช้ปลายนิ้วเขี่ยผมที่ปลิวตามลมของทัชชาให้เข้าที่เข้าทางทัชชาคว้าหมับเข้าที่มือด้วยสัญชาตญาณและลุกขึ้นอย่างรวดเร็วหมายจะต่อสู้เพื่อป้องกันตัวจากคนแปลกหน้าแต่พอเงยหน้ามองเห็นเป็นเตวิทก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก โธ่พี่เกือบโดนจับทุ่มแล้วไหมล่ะเตวิทยิ้มอ่อนนึกดีใจที่ทัชชาก็ระวังตัวดีอยู่ หิวไหมเตวิทยื่นถุงเสบียงให้ทัชชาทัชชาก็รับมาเปิดถุงออกดู กินแบบนี้ผมก็คิดถึงที่โน่นแย่สิที่กำลังสร้างความทรงจำใหม่ให้นี่ไงต่อไปนี้เวลากินแฮมเบอร์เกอร์ก็นึกถึงตอนที่กินด้วยกันที่ดาดฟ้านี่ดูดิบรรยากาศดีจะตาย ทัชชามองดูบรรยากาศรอบๆดีตายละร้อนก็ร้อน แล้วทำไมไม่ไปนอนที่ห้องสมุดแอร์เย็นๆที่นี่แหละดีแล้วครับห้องสมุดเอาไว้ให้คนที่เขาอยากอ่านหนังสือจริงๆเข้าไป คำตอบที่ได้ทำให้เตวิทยิ้มบางยื่นมือทั้งสองไปดึงแก้มที่แดงเพราะอากาศร้อนอย่างเอ็นดู ทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ยโอ้ยพี่ผอมาจะได้กินดีๆไหม อ่ะอ่ะกินเลยนี่มีเฟรนช์ฟรายด้วยกินเยอะๆเรียกแก้มคืนมานี่เลอะหมดแล้วเตวิทใช้ปลายนิ้วโป้งเช็ดซอสที่มุมปากทัชชาออกแล้วนำนิ้วนั้นใส่ปากตัวเองอย่างกับเป็นเรื่องเคยชิน ทัชชาหน้าร้อนฉาขึ้นมาทันทีพี่ทำอะไรนะ คือทำอะไร ก็นั่นทัชชาชี้ที่นิ้วของเตวิทสลับกับมุมปากตัวเองเออช่างมันเถอะครับ พี่ไม่ยักรู้ว่าเราเขินเป็นด้วยใครเขินไม่มีทัชชาเอ่ยเสียงสูงกว่าปกติพลางกัดแฮมเบอร์เกอร์คำโตอีกครั้งคราวนี้เลอะปากหนักกว่าเดิมแต่คำครหาที่ถูกกล่าวหาว่าเขินให้กับคนโตกว่าทำให้นึกอยากจะเอาชนะจึงเอ่ยออกมาเสียงอู้อี้ทั้งทั้งที่อาหารเต็มปาก พี่นี่เลอะอีกแล้วทัชชาชี้นิ้วไปยังมุมปากของตัวเอง เตวิทนึกมันเคี้ยวจึงโน้มหน้าเข้าใกล้จะให้พี่เช็ดให้เหรอ ทัชชาแทบหยุดหายใจแต่คำครหาทำให้ไม่อยากยอมแพ้จึงพยักหน้า แล้วว่าจะไม่เขินพี่อีกเหรอทัชชายื่นหน้าเข้าไปใกล้อีกนิดเอาสิให้มันรู้กันไปว่าคนอย่างทัชชาไม่มีทางเขินให้กับเตวิทแน่นอน แต่ทัชชาคิดผิดเพราะตอนนี้เขากำลังค้างอยู่ที่เดิมเมื่อรับรู้ถึงลมหายใจอุ่นกับริมฝีปากที่สัมผัสมุมปากเบาๆเดี๋ยวนะข้างนี้ก็เลอะเตวิทเอ่ยพลางเชิดปลายคางของทัชชาขึ้นทัชชาถอยออกกระพริบตาสองสามทีอย่างเรียกสติปากขยับจะพูดแต่ก็ไม่รู้จะสรรหาคำใดเมื่อคิดอะไรไม่ออกจึงพูดออกมาแบบเด็กๆขอมาจากฟ้องป้าวาดกับลุงชิดฟ้องว่าพี่เตรังแกผมรังแกอะไรก็เราบอกให้พี่เช็ดปากให้พี่ก็เช็ดให้ไง แล้วใครเขาเช็ดปากกันแบบนี้เล่าทัชชาหน้าง้ำงออย่างหงุดหงิดเริ่มเกลียดใจตัวเองที่เต้นรัวไม่ยอมหยุด เอ้าก็เราไม่ได้บอกวิธีการพี่ก็นึกว่าวิธีไหนก็ได้เตวิทยังคงยิ้มอย่างพอออกพอใจให้กับอาการเขินของทัชชา ไม่กินแล้ว ทัชชาเตรียมลุกหนีเพราะไม่อยากให้เตวิทเห็นหน้าที่แดงอย่างแตงโมของเขาในตอนนี้ เตวิทคว้าข้อมือของทัชชาให้นั่งลงที่เดิมพร้อมกับเอียงหน้าไปมองใบหน้าที่กำลังหลบอยู่ โอ้โอขอโทษ หยุดยิ้มหยุดหัวเราะด้วยอะโอเคมากินต่อเขินเก่งแล้วก็งอนเก่งด้วย ไม่เขินก็แย่ละจูบแรกของผมเลยนะ ทัชชาบ่นอุบอิบแต่เตวิทได้ยินชัดเจน เตวิทเกิดความภูมิใจเล็กๆที่คู่มั่นของเขายังคงห่วงเนื้อห่วงตัวไม่ได้คล้อยตามกับวัฒนธรรมของชาวต่างชาติ แบบนั้นเขาไม่เรียกว่าจูบต้องแบบ ทัชชาใช้สองมือยันคางเตวิทออกก่อนที่เตวิทจะเล่นกับเขาจนเลยเถิด โอ้ย เรานี่แสบใช่ย่อย ถ้าพี่ไม่หยุดผมมาจะทุ่มพี่ลงพื้น แล้วขนของพี่ออกจากห้องผมให้หมดเลย ครับยอมแล้วครับ เมื่อถึงเวลาเลิกเรียนปอกับทัชชาก็รอเตวิทมารับกลับห้อง วันนี้ผมมีเล่นดนตรีพี่จะกลับบ้านเลยหรือเปล่า ไม่กลับพี่บอกแล้วไงว่าจะอยู่ที่นี่ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ครับแค่ถามเฉยๆ ทัชชาเอ่ยถามพร้อมกับหาเสื้อผ้าที่จะใส่คืนนี้ เมื่อได้ของที่ต้องการแล้วก็เข้าไปอาบน้ำและแต่งตัวให้เสร็จเรียบร้อยตั้งแต่อยู่ในห้องน้ำ เตวิทดึงแขนทัชชามานั่งลงที่ปลายเตียงและเช็ดผมให้ วันนี้กลับดึกไหม ดึกครับพี่ไม่ต้องรอผมนะหลับก่อนเลย เตวิทดึงทัชชาเข้ามากอดวางคางลงบนศีรษะแล้วงอแง ไม่อยากให้ไปเลย พี่เตครับที่ผมไปไม่ใช่แค่เงินครับพ่อส่งมาให้ผมเหลือใช้ทุกเดือนผมแค่อยากรู้ว่าผมชอบทำอะไรเลยอยากลองครับ แล้วทัชชอบเล่นดนตรีหรือเปล่า ก็ชอบนะ แต่ถ้าจะทำเป็นอาชีพในอนาคตมันยังไม่ใช่ครับ แล้วทำไมไม่เลิกทำล่ะ ก็ผมชอบทำอยู่ไงครับผมไม่คิดว่าพี่จะงอแงเก่ง ทัชชาดันตัวเองออกช้อนตาขึ้นมองคนที่ยืนสูงกว่า สุดท้ายคนที่งอแงก็ต้องยอมให้กับสายตานั้น โอเคพี่ไม่ห้ามก็ได้แต่เสร็จงานก็รีบกลับนะ ทัชชาเห็นว่าเตวิทยอมง่ายจนเกินไปแถมยังไม่แสดงสีหน้าไม่พอใจ เดี๋ยวนะยอมง่ายแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะตามผมไปนะ พี่ตามไปได้ด้วยเหรอ เตวิทที่ไม่ได้มีเจตนาในตอนแรกเอ่ยอย่างดีใจที่เหมือนมีคนมาชี้โพรงให้กระรอก หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ถ้าพี่ตามผมไปผมจะย้ายห้องหนี ไม่ให้พี่ตามไป เพราะแอบซ่อนใครไว้หรือเปล่า ไม่ซ่อนหรอกครับถ้ามีผอมาจะบอก ไม่ได้นะห้ามมีเราตกลงกันแล้วว่าระหว่างนี้เราสองคนจะไม่มีใคร ครับผมจำได้แล้วพี่คิดจริงๆเหรอว่าเราสองคนจะไปรอดจนถึงวันแต่งงานและจะอยู่ด้วยกันได้จริงๆดูสิครับเวลายังไม่ตรงกันเลยไหนจะมางอแงใส่ผมอีกพอเป็นบ่อยๆเดี๋ยวพี่ก็ท้อ เตวิทฟังอย่างอดทนไม่รู้จะพูดอะไรออกมาอีกที่ทัชชาพูดมันก็ไม่ผิด พี่เตครับพี่มีโลกของพี่ผมมีโลกของผมผมอยากให้พี่ใช้โอกาสนี้ลองคิดอีกทีนะครับ ทัชเตวิทเสียงแข็งอย่างคนหมดความอดทนที่ทัชชาคอยแต่จะไล่เขาออกไปจากชีวิตเราจะไม่พูดเรื่องนี้อีก หรือทัชอยากให้พี่พิสูจน์ว่าโลกของพี่ก็คือทัช จบตอนอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปและยังสามารถติดตามอ่านนิยายแบบเต็มๆของหมูเฉื่อยได้ที่ รีดอะไร